สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่วัดหนองผักชีนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ โอ้วันนี้มีพี่ๆน้องๆวัดหนองผักชีมาทำบุญใส่บาตรกันนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สาธุอนุโมทนากับทุกคนนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะ โอเค ขออนุญาตถ่าย ตัวเองแล้ว <laughs> จะขอ จะขออีกมือหนึ่งถ่ายให้หน่อย ถ่ายท่านให้หน่อย มือเดียวนะ ถ่ายถ่ายถ่ายไป ไปเดี๋ยวไปทางนั้น สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
หลวงพี่นิมนต์สารของโยมด้วยนะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะไปไม่กี่วันนี่เองค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสุดหล่อเอาไปจะถ่ายแล้วนะ ถ่ายที่นู่นดิ <laughs>
วันนี้ถ่ายดิ
อ้าถ่ายสิคะ
มีฝาแฝด
อ้าเหรอสะพานบุญ คุณครู ขอบคุณนะคะ สะพานบุญด้วยกันเนาะ
ไปเถอะ
แล้วค่ะ ไปที่จุดโน้น จุดประจำ โอ้วันนี้มีพี่น้องมาทำบุญ ขออนุญาตถ่ายนะคะ วันนี้มีพี่น้องมาทำบุญกันเยอะเลย อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ จุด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 โอ้ทำบุญมันสิ้นปีใหม่กันเนาะ สิ้นปีเก่า ไม่ใช่สิ้นปีใหม่ เล่นไลน์ป่ะคะ เล่นไลน์ป่ะเหรอใครมีไลน์มั้ง เล่นไลน์ป่ะคะเหรอจะให้ดูว่ามีคุณด้วยอ่ะ หากคุณเล่นไลน์คุณก็ได้เห็นคุณด้วยนะ ในช่อง YouTube ขออนุญาตถ่ายนะคะหลวงพี่ ถ่ายทางนี้ดีกว่า กรวดน้ำ โอ้วันนี้ทำบุญสิ้นปีใหม่กันเยอะเลยนะคะ ที่วัดหนองผักชีนะ พี่น้องจากหนองผักชี ใจบุญสุนทาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ความสุข ดูให้ด้วย
อะไรอ่ะ
YouTube YouTube อันนี้เป็นสมุนไพร อันนี้ช่อง YouTube อภิรภากดเข้าไปมันจะเป็นชื่อ
อ๋อ
เห็นคุณด้วยนะ
อ๋อครับครับ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมาร์คครับ
ชื่อมาร์ทโอเคนะ
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะแนะนำต่อๆนะคะ
ครับ ช่องยูทูบ
ช่อง YouTube อภิรภา
อันนี้มันตัวอะไรเนี่ย
อภิรภา
R A เหรอ
อาร์ เอ
R A
อภิร ภา แต่มันจะเป็นตัวเล็กกดไป
P H A
YouTube มันจะขึ้น อภิรภา ตัวเล็กค่ะ
อ่า
ดูได้เลย สาธุเดินใครบาทหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
โอ้ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถ่ายทุกคนเลย มาจากที่ไหนมามาจากทางไกลหรือว่าอยู่ที่หนองผักชีคะ
อยู่บางบัวครับ
อยู่ที่นี่ อยู่บางบัวเหรอคะ แนะนำอภิรภาช่อง YouTube จะเห็นคุณด้วยนะ คุณเข้าไปเปิดดูนะ โหวันนี้ มาจากทางไกลเยอะ อาคารตุกะมาจากทางไกล มาที่หนองผักชี เปิดไปใส่บาตรก่อนนะคะ มาแล้วพระรูปที่สองมาแล้วค่ะ ใส่พระรูปที่สองก่อนนะคะ วันนี้ วันนี้ได้อาคารตุกะมาร่วมทำบุญด้วยพี่จอย เนาะได้เยอะเลยอะนะคะ คุณครูจอย คุณครูสลักจิตสดสวย นี่รถแดง คุณทองแดง คุณครูจะตั้งชื่อให้คุณทองแดงนะ คุณทองแดง <laughs> รถอะรถอะรถอะ อันนี้ก็ร่วมทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าอ่าขออนุญาตนะคะ วันนี้มีช่อง YouTube แล้วนะ หลวงพี่ หลวงพี่บีหรือเปล่า ไม่ใช่ ทำไมหน้าเหมือน ทำไมหน้าเหมือน อ่ะ สุดหล่อจับให้หน่อย
เดี๋ยวหยิบของแล้ว
หยิบคล้องเหรอ ได้ได้ มีราชรถ มีราชรถด้วย
ใส่บาตรได้เลยจ้าเชิญจ้าพระมาแล้วจ้า
มามาแล้วจ้า ใส่บาตรได้จ้า หลวงพ่อนิมนต์นะ ตัวเองก็ฝากกล้องหน่อยนะ
จ๋าเอาน้ำขวดเลยนะ
เฮ้ย มันไม่ได้นี่ว่า มันต้องหันหน้ามั่งเนี่ย อย่ามาชนกล้องป้านะ นี่พุทธศาสนิกชนมาใส่บาตรกันเยอะนะคะในวันนี้ วันนี้วันสิ้นปีใหม่ ทุกคนจะใส่บาตรหลวงพี่รอ รอเขาน้อยนะขออนุญาต ได้แล้วค่ะ รับพรกันค่ะ
จะกรวดน้ำรับพรนะคุณโยมนะ ยะถาวาเรวะหาปุราปริปุเรนติสังคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติอิทิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะมิจาโตทะเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สา
สัพพิติโยวิปันชานตุสะภโรโคเวนาสตุมาเตภวานันตรายโยสุขีติขายุโก ภาวะอภิวาทนาเสเรสนิจังพุทธาปชัยโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังสาธุเจริญ
สาธุค่ะ